เป็น Y วะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ผลตอบแทนที่ได้มาก็7
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีนะจ๊ะ อยู่กับน้องโกยเช่นเคยวันนี้ในเกม Way of the g i l l e n จากค่าย PG นะครับวันนี้มาทุน 1,000 bet 10 บาทไปเลยคุณผู้ชม มา อยู่กับน้องโกยเหมือนเดิมนะครับ มาปั่นสล็อตโชยอะนะครับ เจแถวแรก สวย เคแถวสองครับ อุ้ยวายมาพอดี โอเค เจมาครับ10แถวแรกสวย วายมาอย่างนี้ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปคุณผู้ชม จุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยเต็มกระดอน540 บาท มาเปิดแรกนะครับเป็นเลิกดีอุ้ย เชียร์ใหม่ <laughs> เป็นเลิกงามยามดีคุณผู้ชม super mega ไป540 บาท อุ้ยวายมาอย่างนี้ สวยครับ หุยไหลดีเกินมีเขาคุณผู้ชมที่ คลิปนี้ผมจะแตกเยอะ ใช่มุ้ย ใช่มุ้ยครับ PG 1,600 ครับผม โอเคมาเป็นตับ ไม่อีกริ120ลีสับ เฮียอะไรเนี่ย <laughs> ลิ้นพันคุณผู้ชม เอะเราอุ้ย ลุ้นแล้วมาด้วยว่ะ ขาด10คุณผู้ชมอุ้ย วายเสกมาพอดี ไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อย ถุงเงินโอ้โห ถุงเงินโอเควายมาพอดีคุณผู้ชม วายเสกมันรู้ใจจัดนะครับวันเนี้ยอุ๊ยและจะเข้าฟรีเกมคุณผู้ชมเข้าหน่อยเหอะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับคลิปนี้ ไม่เป็นไรมีลุ้นอยู่คุณผู้ชมโบตั้งเยอะ มึงต้องมาละ จึ๊บตึ๊บ ไม่เป็นไร ไปต่อ อุ้ย วายเสกมาอย่างนี้ครับโบงไปดิ วายมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ชึบเสกมาพอดี เจสองแถวแรกโอ้โห อุ้ยวายมาพอดีคุณผู้ชมไม่ต้องลุ้นละเจ โอ้โหแต่เจขาดแถวเดียวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไร249นะครับเพิ่มมาค่อยๆปั้นไปคุณผู้ชม ทุนมา 1,000 กำไรมา 1,200 แล้วอะ ค่อยๆเพิ่มนะ โอเคเหรียญเข้า10แถวแรกครับสวย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเค เคไม่มา สวย10แถว2อุ้ยเหลือจะเชื่อมึงตกมาให้กูด้วย โอเค10แถว2เอ้ย ไม่มา ไม่เป็นไร ชึบ เอ แถว2อุ้ยวายมาพอดีเดี๋ยวไม่ต้องลุ้นละเอเต็มกระดานไปดิ เคมาอีก เอ้ยขาด scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับถึงจะเข้า feature แต่มึงไม่มา ไม่เป็นไร เฮ้ยสัญลักษณ์ อันนี้คุณผู้ชมคืออะไรอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นเอ้ย มึงเพิ่งเคยเข้ามั้งที่จำความได้คุณผู้ชม นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ หรือว่ากู bet น้อยวะ ไม่เป็นไร รางวัล mega ไปนะครับ433 บาท โอ้โหมาทุน 1,000 แตกไปแล้ว 2,000 อุ้ย 2,200 2โอ้โห กำไรมา 2222 โอเคครับทั้งหมด10หมุนและเพิ่มคูณทีละ2ไปคุณผู้ชม เริ่ม จึ๊บจึ๊บจึ๊บสวยครับ มาดิ อุ้ยเอาว่าเพิ่มคูณไปอีหนูคูณ9แล้วครับ ทั้ง8หมุนนี้ขอสัญลักษณ์ตึงๆมาเต็มกระดานเลยได้ไหมทั้งหมด6แถวเนี่ย นะครับ โอ้โห นาย เฮ้ย ว่าวรัวเลยเหรอไอเวน อย่าว่าวรัวดิ สวยครับได้เพิ่มคูณเอ้ย <laughs> เพิ่มหมุนมาอีกหนึ่ง อีก2หมุนนี้ อย่าจากกันอย่างนี้เลยโอเค โอ้โห อย่าจากกันอย่างนี้เลยได้มุ้ยอ่ะอีกหนึ่งหมุนขอทิ้งทวนหนักๆอุ้ยได้เพิ่มคูณอีกหนึ่งเอ้ย ได้ <laughs> เพิ่มอีกหนึ่งหมุน ลิ้นพันแล้วโอ้โหมึงเอามาหมุนว้าว มึงเอาเท่งมาคา ทุยเฮียอะไรวะ <laughs> เอ๊ะ ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ผมจะพูดว่า มึงเอาเท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า แต่ผมลิ้นพันคุณผู้ชม โอเคไหลไป ช่างมันนะครับไร้สาระเมื่อกี้ <laughs> วิผักแถวแรก ผักแถวแรกมาเหอะเขียวๆสวย อุ้ยไหลรัวๆเลย ไหลรัวๆเลยครับมาดิ รางวัลก้อนโตไปคุณผู้ชม706 บาทนะครับ 4,000 ละอุ้ย อันนี้รอบแก้ตัวใช่ไหม อันนี้รอบแก้ตัวใช่ไหม โอ้โห เบ็ด30ครับคุณผู้ชมเข้าฟรีเกม หมอ ต้องมาแล้วรอบเนี้ยนะครับ มึงต้องมาแล้วนะครับ โอเค โอเควายตกมาพอดีครับเพิ่มตัวคูณไปก่อนนะ เพิ่มตัวคูณไป สวยครับตอนนี้คูณ10แล้วใช่ไหมคูณ10ครับผม สวย เป็นคูณ13แล้วครับตอนนี้ คูณ16ไปแล้วครับ ขาด10แถว3เท่านั้น คูณ19อีก4หมุนเนี่ยนะครับ4หมุนเนี่ยขอตึงๆเลยได้ไหม ผมยังเขินไม่หายเลยเมื่อกี้ผมลิ้นพันจะเล่นมุกแต่แม่ง <laughs> อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายอุ้ยได้ อีกหนึ่งหมุนน้องกบเขาไม่ตายรอบนี้ล่ะมาเหอะ โอเค โอ้โหไม่เสกเป็นวายวะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ผลตอบแทนที่ได้มาก็ 1,700 นะครับ โอเค ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับกำไรมาเยอะแล้วลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ